อ่ะไปหาคุณ สุปันหน่อยครับคุณสุปันจะปิดท้ายด้วย ทัศนะปิดท้ายหน่อยเป็นไงฮะ เราจะ
ผมเสนอนะ
ฝ่าจากวงจรอุบาทที่มันซ้ำซากไปได้ยังไงเนี่ย
เนี่ย เอาเบื้องต้นก่อนนะเป็นบรรทัดฐานเลยนะ
เออ
แล้วจะรู้ว่าชัดเจนเลยว่าล้มเหลว
อ่าฮะ
หรือว่าไม่ล้มเหลวแล้วจะไปต่อยังไง
อืม
นะครับการฝ่าวงจรอุบาทเนี่ยผมคิดว่าเราพอเห็นทางลำไรแล้วล่ะ
อืม อืม
นะครับ ถ้าเผื่อเขาจะฟังเรานะ ในส่วนของคนที่มีบทบาทสำคัญเนี่ยก็คือ
ครับ
primary vote ซะ
เออ
มา
ครับ
อย่าบอกว่าพรรคไม่มีเวลาไม่มีงบประมาณสิ้นเปลืองเยอะเพราะว่าเวลาของพรรคการเมืองเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วคุณภาวนาตัว
ก็
มาทำงานการเมืองสองงบประมาณของคุณเนี่ยกกต.เขาก็สนับสนุน แล้วเขาสนับสนุนสมาชิกพรรคด้วย
ใช่ใช่ใช่ ครับครับเออ
คุณต้อง เพราะว่าสิ่งที่คุณบอกว่าคุณไม่มีเวลาเพราะคุณขี้เกียจไปตั้งสาขาพรรคใช่ไหม
เออ
คุณไม่มีกระบวนการในการจัดการสาขาพรรคเพื่อที่จะทำงานทางการเมืองกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เราเรียกกันว่าส่งเสริมประชาธิปไตยใช่ไหม
อืม อืมฮึ
มันก็เลยมาเป็นข้ออ้างว่าไม่พร้อมในเรื่อง
อืม
primary vote
ครับ
ถ้าไม่พร้อมยุบพรรคเถอะ
เออ
เพราะเรื่องแค่
อ่าฮะใช่
primary vote คุณทำไม่ได้แล้วคุณจะไปทำงานการเมือง ให้ได้มาซึ่งการเลือกตั้ง แบบประชาธิปไตยหย่อนบัตรแล้วไปบริหารประเทศได้ยังไงซึ่งมันใหญ่กว่า
อืม
primary vote เยอะมาก
ครับ
นะครับ
อ่าฮะ คือถ้าไม่เสนอยุบเองเนี่ยกกตก็ควรจะมีวินิจฉัยยุบซะ
ผม
ถ้าไม่สามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้อ่าฮะ
ครับ
ครับ
ผมเสนอเรียกร้องเลยนะต่อสามนักร้องในขวัญใจผมนะ
อ่า อืม อืม
คนอื่นอาจจะขำแต่ผมถือนี่ว่าเอาละต่างกรรมต่างวาระก็มีผลงานใหญ่ๆเข้าตา เข้าใจประชาชนมาละ
อืม
ก็คือหนึ่งพี่ศรีสุวรรณสองพี่เรืองไกรสามพี่วิระสมความคิด
ครับ อ่าฮะ ครับ
ผมเสนอว่าไปยื่นหนังสือ
ฮะ
ต่อนายกรัฐมนตรีแล้วก็ต่อองค์กรตรวจสอบ
ครับ อืม
นะครับองค์กรตรวจสอบมันจะเกี่ยวกับอะไรบ้างไปยื่นให้หมด
อืมฮึ
โดยหนึ่ง ขอเรียกร้องดูไปเรียกร้องขอมีการตรวจสอบผลงานปฏิรูป13ด้านของรัฐบาลที่ประกาศออกมา
อืม ครับ
หนึ่ง
อ่า
มีข้อสรุป อย่างไรใน13 ด้าน
ครับ อืม
แล้วก็การได้มาซึ่งข้อสรุป
อืม
ได้มายังไง
ได้ไปยังไงใช่ใช่ใช่
ผลสรุปและการได้มาซึ่งข้อสรุปได้มาอย่างไร
เอออ่าฮะ
สอง แต่ละด้าน
ครับ
คณะกรรมการปฏิรูปแต่ละด้านมีการตั้งคณะอนุกรรมการกี่ชุดกี่คณะ
อืมฮึ อืม ใช้ตังค์ไปเท่าไหร่ด้วยใช่ไหม
แล้ว ใช่แล้วอนุกรรมการเนี่ย นะครับ
อืม
สรุปมายังไงก่อนที่จะส่งให้คณะกรรมการ
ครับ
เพื่อจะได้ตรวจสอบผลการสรุปว่ามันไม่ได้ผิดบิดพลิ้วมันบิดเบือนเจตนารมณ์ของพวกเขา
เออ อ่าฮะ
แล้วสาม
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยใช้งบไปเท่าไหร่
ครับ อืม
รู้ไหมว่าจะต้องยื่นอะไรสตงต้องไปยื่นสตงปปช
แยกเป็นรายคณะ เออ ครับ ใช่ ใช่ใช่
อาจจะบอกว่าช้าหน่อยไม่เป็นไร
ครับ อ่าฮะ
นี่คือมันทัดฐานในการตรวจสอบว่าต่อไปรัฐบาลชุดใหม่มาจะได้ไม่พลาดอะไรออกมาง่ายๆแบบนี้
ครับอืม
แล้วผมคิดว่าทำได้นะ
อืม
จะใช้กระบวนการ เรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหรือจะใช้
อืม
ในส่วนของการขอดูข้อมูลสาธารณะก็ได้ปฏิรูปประเทศคือข้อมูลสาธารณะนะ
ใช่ ใช่
เชื่อไหมบาง
เออ
ผมคิดว่าบางคณะอนุกรรมการประชุมไม่ถึง5 ครั้ง
เออ ครับ
บางชุดแทบยังไม่ได้ประชุมเลยอ่ะ
อืม
แล้วคณะกรรมการปฏิรูปเอาข้อมูลจากไหนไปสรุป
เออ ครับ เออ
แบบรีวิววาทกรรม paper หรือเปล่า
ครับเออ
review paper งานวิชาการไปเสียหรือเปล่า
เออ ใช่ ใช่ใช่ เออ
นี่พูดกันแบบปรามาสเลยนะคณะกรรมการชุดไหนบอกสุปันพูดแบบนี้ไม่ได้
ครับ อืม
ชี้แจงออกมาว่าคุณมีกระบวนการทำงานอย่างไร
อืมครับ
ผมถือว่าผมไม่ได้ไปดูถูกหมิ่นแคลนอะไรผมเรียกร้องในฐานะของประชาชนคนที่เสียภาษี
อืม ครับ
นี่เพิ่งยื่นเสียภาษีทางออนไลน์ไป
อืม <laughs> ครับวันที่วันสุดท้ายวันที่8เมษายนวันสุดท้ายครับเออ
เพราะผมมีอำนาจเต็มในการที่จะตรวจสอบ
เอออ่าฮะ
แต่ผมก็ขออนุญาตใช้ ฝากความหวังให้สามพี่ผมนำแทน
ครับ
นะครับพี่ศรีสุวรรณพี่เรืองไกรแล้วก็พี่วีระ
คือ ครับ
คือคนพวกนี้คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชมผมอยากให้สังคมมองว่าอย่าไปมองแค่มิติทางการเมือง
อืม ครับ
มองแค่ว่าสิ่งที่เขาร้องมันถูกมันต้องมันใช่หรือเปล่าแล้วผลมันออกมาอย่างไร
ใช่ใช่ใช่คือเขาเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อยนะคือสิ่งที่เขาไปร้องเนี่ยมันก็โดนใจ
นะครับ นะ ครับ นะ
ผู้คนอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าผู้คนเหมือนกับอึดอัดแต่ว่าไม่กล้าแสดงความออกนะก็คุณศรีสุวรรณเนี่ยก็แสดงออกแทนนะครับหรือไม่ก็พี่วีระ
ก็คือมอง
คุณเรืองไกรนะฮะ
ในมิติการเมืองไงคุณศักดิ์ชัยพิธีวิระท่านผู้ชมถ้าร้องพวกกูไอ้นี่มันไม่ดี
ครับ อืม
ถ้ามาร้องพวกกูร้องนักการเมืองที่กูชอบหรือร้องคนที่กูชอบไอ้พวกนี้ไม่ดี
ครับ เออ อ่าฮะ ครับ
แต่ถ้าไปร้องไอ้คนที่กูไม่ชอบกูเกลียดไอ้พวกนี้มันสุดยอดจริงๆนี่คนอย่างนี้มันต้องมีในสังคม
อืม อ่าฮะ
สังคมไทยเราเป็นแบบนี้จริงๆ
ใช่ ครับ
ใช้อารมณ์ความรู้สึกกำหนดความรักความชัง
อืม ฮะแล้วเราอยากจะเห็นจริงแล้วอยากจะชวนแฟนๆชวนหาเรื่องช่วยกันเรียกร้องนะช่วยกันตะโกนดังๆเลยว่าเอ้ยเราอยากเห็น รายงานผลการดำเนินงานของ13คณะกรรมการปฏิรูปประเทศแต่ละด้าน13ด้านเนี่ยแล้วก็งบประมาณที่คุณใช้ไปเนี่ยแต่ละชุดเนี่ยใช้เงินไปเท่าไหร่อันนี้มันจะเปรียบเทียบกันได้เลยนะคุณสุปันพี่ทวี
คุณศักดิ์ชัยพูดแบบนี้เนี่ย
เออครับ
ผมคิดได้เลย เดี๋ยวผมจะโพสต์เลย
เออ
โพสต์ขึ้น Facebook เรามีสื่อโซเชียลที่ทรงพลานุภาพที่สุดอยู่ในมือของพวกเราทุกคน
ครับ เออ ครับอืม
ถ้าทุกคนโพสต์แบบนี้เลยแบบเราอยากรู้การปฏิรูป 13ด้านคืบหน้าไปอย่างไรมีผลสรุปมาอย่างไรใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วพวกนี้นะไม่ต้องเอาจำนวนประชากรที่ใช้
ฮะ ครับ เออ ใช่ เออ
Facebook เป็นอันดับ3ของโลกหรอก
ครับ
เอาแค่สัก 200,000
เออ ครับ
Facebook เนี่ย
อืม นี่แหละเป็นการแสดง
300,000 แล้วเขาที่โพสต์พร้อมขึ้นมาปึ้งขึ้นมาเนี่ยนะ
เออครับ
โอ้เป็นประเด็น
แล้วก็เป็นการแสดงพลังทางการเมืองของภาคประชาชนไงด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะมันเป็นสิทธิหน้าที่พลเมืองที่พึงจะรู้อ่ะว่าเฮ้ยคณะกรรมการชุดต่างๆที่ใช้งบประมาณแผ่นดินเนี่ยคุณไปทำอะไรกันมาบ้างอ่าฮะครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
มาใครที่เป็นแฟนชวนหาเรื่องพรุ่งนี้ใครที่ฟังชวนหาเรื่องพรุ่งนี้โพสเลยเดี๋ยวผมเนี่ยเสร็จจากรายการคืนนี้เนี่ย
พี่ทวีจะเติมอะไร ครับ เออ ครับเออจะนำร่องก่อนเลย
รีบโพสเลย แล้วว่าจะไปโพสไว้ในชวนหาเรื่องด้วย
ครับ <laughs> ยินดีครับพี่ทวีจะเติมอะไรอีกไหมครับก่อนที่เดี๋ยวจะให้คุณสุปันสรุปปิดท้ายสำหรับเสาเสวนาพรุ่งนี้พี่ทวีครับ พี่ทวีเงียบวันนี้พี่ทวีไม่ค่อยเต็มร้อย
ปิดไมค์ไว้เพราะกลัวไอออกมา
<laughs> วันนี้พี่ทวี
เห็นด้วยกับคุณสุปันคุณศักดิ์ชัยนะฮะที่จะ
ฮะ
น่าจะรณรงค์เรามีสื่อโซเชียลในมือ นะฮะเขียนทุกวันเขียนบ่อยๆ
ใช่ ผมว่านี่แหละมันต้องแสดงพลังความเป็นพลเมืองอ่ะอันนี้คือพลังของพลเมืองอ่าฮะ
นะฮะ ครับอันนี้เห็นด้วย ครับความจริงน่าจะ
ครับ
ทำเป็นขบวนการนะ ในแวดวงสื่อเก่าๆเราเนี่ยเรียกร้องกันเรื่องการเมืองจริงเป็นที่จะ
ครับ เออ ครับ
โพสต์เรื่องส่วนตัวลูกเรียนเก่งไปกินข้าวที่ไหนก็โพสต์เรื่องการบ้านการเมืองเรื่องที่เป็นประโยชน์กับ
เออ
ประชาชนบ้าง
ใช่
นะผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับ
ใช่ ครับ
นะ
ครับอ้าวคุณสุปันเสาเสวนาพรุ่งนี้เป็นยังไงฮะ
ขายของหน่อย
เออ
พรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ประเด็นที่จะต้องตามกันอยู่ก็คือเรื่องของ ในส่วนของ ข้อประกาศ นะครับข้อประกาศเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการต่างๆช่วงสงกรานต์ทั้งเรื่องของการปลอดภัยบนท้องถนนก็มีข้อห้ามข้อ
อืม ครับ เออ
หวงข้อพึงปฏิบัติอะไรบ้างแล้วก็รวมไปถึงเรื่องมาตรการในการป้องกันโควิดช่วงสงกรานต์
ครับ
พื้นที่ไหนเล่นอะไรได้เท่าไหร่นะครับกินเหล้าได้หรือไม่ควรมีพฤติกรรมเล่นกันอย่างไร
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็
เออ
ตรงนี้เนี่ยขอขั้นนิดหนึ่งพรุ่งนี้จะไปขยายความต่อ
เออ
พฤติกรรมกินเหล้าแก้วเดียวกันเนี่ยเลิกเถอะ มันไม่ใช่วัฒนธรรมประเพณีเลยเป็นความเคยชิน
ครับ
พวกคุณศักดิ์ชัยผมนี่ ลงไปใน เมื่อ
เออ
อาทิตย์ที่แล้วอยู่ในชุมชนซะเยอะไง
เออแล้ว
เข้าบ้านไหนครัว แถวบ้านผมพวกขัวพวกเกลอที่เขาเคารพนับถือกันอายุต่างกันที่เรียกขัวมั่งเกลอมั่งเอ้ยมา
เออ เออครับ เออเออ
หน่อยหน่อยลิ้นปืดมาผมเจอไปปึ๊บตอนแรกงง
เออ
เอาไงดีวะ
เออ
ยกตอนหลังคิดมุกทันยกมือไหว้เลย
เออ ครับ
บอกขอโทษครับผมอย่าว่าอย่างงู้นนี้เลยอย่ารังเกียจผมเลยนะครับผมกินนะครับแต่ผม
เออ เออ
ขอแก้วใหม่ได้ไหมครับผมกลัวโควิดครับ
เออเออเออ
ผมบอกตรงเลยยกมือไหว้ขอโทษเลยบอกผมกลัวโควิดครับ
ครับเอออันนี้ดีนะพูดตรงๆเลยอ่าฮะ
ผมยกมือไหว้เลยจริงๆพี่ทวีคุณศักดิ์ชัยและท่านผู้ชมยกมือไหว้เลยว่าผมขอ
ครับ เออ ครับ ครับ เออ
ผมไม่ได้รังเกียจนะครับผมอยากกินด้วยแต่ผมขอแก้วอีกใบได้ไหมครับผมกลัวโควิดครับ
เออ ครับ เออตาม
หนี้สินผมเยอะ
ใช่ไหมตามบ้านนอกจะเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่แก้วนะเป็นขันก็มีนะขัน
ผม ให้
ขันเวียนขันนะเออใช่ใช่ใช่
มา ผมบอกเลยคือถามทำไมต้องทำแบบนี้มันจะลดความ
เออ เออ
เขาเรียกว่าแรงปะทะได้เยอะเลย
ความเสี่ยง ใช่เออครับ
เขาก็จะเรียกลูกเขาหรือว่าเรียกเมียเขาหรือเรียกน้องเขาเนี่ยเอาแก้วมาใหม่เอาแก้วให้ขัวมันให้ขัวเล็กมาหน่อย
เออ เออ ครับครับ
มันกลัวโควิดเป็นเรื่องตลกไปผมก็รอด
เออ
นะครับ
เออฮะดีดีดี
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง ก็คือไปดูเรื่องของมาตรการ
ครับ
เขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายเรื่องน่าสนใจ
อืม ครับอืม
นะครับเรื่องความคืบหน้าแก้รัฐธรรมนูญ นะครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนของการออกกฎหมายลูก
อืม อืม
นะครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาอยู่ซึ่งลุ้นกันอยู่จะทันไม่ทัน
ครับ ฮะ
ครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของพรรคเล็กเขาไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องบัตร2ใบ
เออ อืม ครับ
แล้วก็ประเด็นร้อนพรุ่งนี้จะคุยกับคุณนิกรจำนง
อืม ครับอ๋อหายจากโควิดแล้วนะ
คุยเรื่องปฏิรูปการเมืองนี่แหละรัฐ
คุณนิกรหายจากโควิดแล้วนะ
นะ แล้วก็รัฐธรรมนูญ5 ปีรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
มันจะมีผลอย่างไรต่อไปเพราะมันมีเงื่อนไขอะไรอยู่กัน5 ปีแล้วต่อไปนี้อะไรจะไปต่ออะไรไม่ไปต่อ
ครับ เออ ฮะ
รวมไปถึงเรื่องของความคืบหน้าในการแก้รัฐธรรมนูญด้วยว่าไปถึงไหนและการออกกฎหมายลูก
อืม
แล้วก็มันมีอันหนึ่ง
อืม
ผมแจ้งคุณนิกรไปแล้วว่าผมจะต้องถามเรื่องนี้ด้วย
ฮะ
เพราะมันเป็นเรื่องใหม่
ครับ
กรณีเรื่องจริยธรรมสสซึ่งคุณปรินาโดนไง
อืม อ๋อครับ
แล้วคุณปรินาก็ถามว่าเธอผิดอะไร
อืมอืมอืม
แล้วนี่เป็นครั้งแรกนะนั่นเป็นเรื่องใหม่
ครับ
แล้วคุณนิกรที่ผมต้องถามว่าคุณนิกรเป็นหนึ่งในคณะกรรมการหนึ่งในคณะกรรมาธิการจริยธรรมสภา
ฮะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องถามด้วยเขาจะได้เคลียร์ประเด็นความสงสัยของประชาชนเพราะ
ครับ อืม อืม
โยงเรื่องของคุณปรินามันเป็นปรากฏการณ์ที่ปลายทางการเมืองซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกนี่คือบรรทัดฐาน ทางกฎหมายบรรทัดฐานทางจริยธรรม
ครับ
นะครับ
อ่า
อันนี้ประเด็นร้อน
ครับ
คุยเรื่องการเมืองด้วยและเรื่องจริยธรรมสส
อืม อืม
ส่วนเปิดประเด็นคุยพรุ่งนี้พี่ศรีตกปากรับคำนะ
อืมครับ
บอกน้องเล็กขอมาทำไมพี่ศรีจะไม่ไปแม้ว่าคำถามน้องเล็กจะทิ่มแทงใจก็จะต้องไปออกรายการเสาเสวนา
<laughs> ครับ
คือแกเป็นคนร้องคุณปารีณา
เออ อ่าฮะ
แกเป็นคนร้องคุณปารีณาให้ตรวจสอบคุณปารีณาแล้วปรากฏว่าก็ตรวจสอบคุณปารีณาก็เลยหลุด
ครับ อ๋อ ครับ
คราวนี้
อืม
พอนายกบอกว่า
อืม
ก่อนหน้านี้มันมีคนก็ไปด่าคุณศรีสุวรรณด่าพี่ศรีสุวรรณว่าเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
พี่ศรีบอกผมไม่ได้ร้องคุณปารีณาอย่างเดียวผมร้องอีก10
อืม
กว่าคน
เออที่ถือครองที่ดิน
ทั้งสสและสว และนักการเมืองเรื่องการถือครองที่ดินได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
อ่า ใช่ใช่ใช่
เมื่อนายกบอกว่ากรณีคุณปารีณาเป็นบรรทัดฐานผมก็จะไปถามพี่ศรีสุวรรณต่อไปนี้จะตามเรื่องพวกนี้ยังไง
อ่า อืม อ่า
เพราะบรรทัดฐานมันมีอยู่แล้วมันเหมือนกับพิพากษาศาลฎีกามีอยู่แล้วไงอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบแล้วต่อไปนี้จะเดินหน้ากันต่อไปยังไง
ครับ ใช่ ใช่ อ่า
ขออนุญาตแทรกนิดนึง
ครับ
ครับพี่ครับ
อ่าฮะ
นั้นแปลว่า19คนก็ต้องไม่รอดเหมือนคุณปรินาใช่ไหมครับ
นั่นเดียวพี่คือสังคมเข้าใจแบบนี้ไงพี่เราจึงต้องมา
เออ เออ เ
อ่า
ขยายความ
ออ
ว่า
ในขณะเดียวกัน
ครับ
ไอ้ตรงไหนที่มันไม่เข้าข่ายก็เราก็ต้องยอมรับไม่เข้าข่ายนะแต่อยากให้พี่ศรี
ล้น
อ่า
อ่า
คนร้องเขาไม่ชี้แจงว่าร้องในสำนวน
อืม
อ่า
เดียวกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเพื่อเราจะได้ตรวจสอบแบบถูกที่ถูกทางไง
ครับ
อย่างกรณี
พี่ทวีว่าไงต่อ
ถือหุ้นของคุณธนาธรเนี่ย
อ่า
มีอีก40สสกลับรอด
อ๋อครับเออ
ไม่มีแล้วไม่มีคำอธิบาย
อ่าฮะ
ว่าทำไม40สส
เออ
ที่ถูกร้องเรียนรอดเพราะอะไร
ครับเออเออเออ
เนี่ย
เนี่ย
เออ
คือเกรงว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ตรงนี้เราเลยต้อง เราต้องตั้ง
ครับอืม
เมื่อผู้นำบอกเป็นมาตรฐานต่อไปนี้ประชาชนก็ต้องรู้ด้วยมาตรฐานคืออะไร
อ่าครับ
เนี่ยนะ
เออ เออน่าสนใจมาก
พี่ศรีก็บอกได้
ครับโอ้
เมื่อน้องเล็กติดต่อมาแม้ว่าคำถามจะทิ่มแทงใจก็ต้องไป
เออ <laughs> คำถามนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับพี่น้องประชาชนที่ควรจะต้องรับรู้แล้วอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนเปิด 96.5 นะครับ 10 โมงถึงเที่ยง เพื่อติดตามฟังรายการนี้นะครับพรุ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
ครับ